พ่อบันไดขาดแล้ว แล้วพ่อจะขึ้นมาได้ยังไงล่ะฮะ
จอมยุทธกวยเป็นห่วงเสียงหยางยอมเอาชีวิตตัวเองเข้าเสี่ยง
อยู่ละอยู่ละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียนถนอมเราบุกเสียงหยางไม่ได้เพราะก๊วยเจ๋งอยู่นอกเมืองขัดขวางทหารของเราพวกชาวบ้านก็เข้าเมืองหมดแล้วมีแต่ก๊วยเจ๋งอยู่นอกเมืองเพียงคนเดียวเท่านั้นท่านอ๋อง
ไร้เหตุผลสิ้นดี ไว้ใจอีกแล้วเหรอ อย่าละ
ไม่ต้องเป็นห่วง ก๊วยเจ๋งน่ะหนีไม่พ้นเงื้อมือเข้าไปได้หรอกนะ ฮะดูนั่นสิ
ฮะ
โอ้
โอโสโจโอโสบุไปดึงเชือกให้ข้าด้วยนะ
ธนู อ๋อท่านอ๋องระวัง
กูเจ๋งมีพลังวัดสูงส่งมากเลยเนี่ย